จ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยว สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ หนูไม่ได้ลงคลิปนานมากนะคะ ตั้งแต่ไปทำงานที่กรุงเทพเนาะ ประมาณหนึ่งปีกับอีกสิบเดือนได้ ตอนนี้ก็ เป็นเดือนเมษายนนะคะ ก็เป็นช่วงปิดเทอม แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ ไม่ได้ทำคลิปนานมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้เอาถ่ายคลิปลงที่ช่องของแอดเองเนาะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คือจับมือถือปุ๊บ คือน้องๆนะคะ เด็กๆ ก็คือวิ่งมานะคะ นี่เป็น ไข่นุ้ยเอาไข่ตุ๋นนะคะ นี่พอให้เข้ากล้องก็ไม่เข้า คือลืมไปแล้วว่า เอ่อ หลังบ้าน YouTube Studio นะคะ ลงคลิปแล้วปล่อยยังไงแบบไหน ปักโฆษณายังไง นี่คือนุกก็ลืมไปหมดแล้ว เดี๋ยวจะให้พี่อดิศร รื้อฟื้นความจำนะคะ วุ่นวายมาก คลิปแรกก็คือ เป็นแบบนี้แล้วนะคะ อ่ะ รวบรัดเลย ก็ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดการสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะคะ เงินไหลนองทองไหลมา ที่สำคัญนะคะ ขอให้สุขภาพนะคะ แข็งแรงทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งพี่ๆแม่ๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะมีเสียงหายใจของ ลูกๆนะคะ เสียงดังมากๆเนาะ ไปแล้วนะคะ น่าจะเงียบเข้าสู่สภาวะปกติ นุกจะลองอัพคลิปนี้ลง แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะแบบ เป็นยังไงนะคะ ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้อัพคลิปแรกนะคะ ของช่วงเวลาหนึ่งปีกับอีกสิบเดือน ซึ่งก็ใกล้จะสองปีแล้วที่นุกกี้ห่างหายจากการทำคลิปทำ YouTube นะคะ ซึ่งก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ที่นุกไม่ได้อัปเดตชีวิตหรือว่าเรื่องราวอยู่กรุงเทพทำงานเป็นยังไงนะคะ เพราะว่างานวุ่นวุ่นวุ่นแล้วก็งานก็เยอะมากๆนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะคะ ที่สกลนครเนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคงได้ลงคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้ก็ ไม่เกินสามนาทีนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เลิฟๆก็ฝากกดไลค์ให้หนูด้วยนะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย